สวัสดีครับ พบกับผมนักสะสมรุ่นใหม่ วันนี้ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับ เป็นเหรียญ 5 บาท 9 เหลี่ยม ในรัชกาลที่ 9 นะครับ ปีพ.ศ. 2515 เหรียญรุ่นนี้จากข้อมูลแล้วปลอมเยอะนะครับ มีปลอมเยอะ ดังนั้นแนะนำให้ทุกท่านหาเหรียญที่เป็นเหรียญแท้ๆมาเก็บไว้สักเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ 5 บาทครุฑ 9 เหลี่ยม อีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับ ส่วนตัวผมแล้วผมชอบนะครับเหรียญ 5 บาทครุฑรุ่นนี้ มีความสวยงาม เหรียญนี้แท้นะครับ ขนหางเส้นสุดท้ายตรงนะครับ รายละเอียดค่อนข้างสวยงาม คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า กับผมนักสะสมรุ่นใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ